ตุ๊กตุ๊กและรถแดงเชียงใหม่โอดครับ ตอนนี้ใกล้ถึงทางตัน อนาคตคงเหลือแต่ภาพถ่าย หลังแอปรับส่งต่างชาติเกลื่อนเมือง ด้านคอมเมนต์ชาวเน็ตเป็นเอกฉันท์ครับ ทำตัวเองทั้งนั้น อยู่กับผม Janlo Talks นะครับเชื่อว่าคนในเมืองเชียงใหม่เองหรือว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวเชียงใหม่ หลายคนน่าจะเคยใช้บริการรถแดงกันทั้งนั้นนะฮะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่ก็ว่าได้ รวมไปถึงตุ๊กๆด้วยนะครับ แต่ทีเนี้ยหลังๆมาครับก็มีหลายคนไปเที่ยวไปใช้บริการ แล้วก็บ่นถึงราคาที่ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลนะฮะอ่ะอู้กำเมืองราคาหนึ่งพูดกลางราคาหนึ่งต่างชาติก็ราคาหนึ่งคือราคามันไม่ standard แล้วแต่จะเรียกเอานะครับแล้วก็เอะอะก็จะเหมาอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วทุกวันนี้นะฮะเวลาไปเชียงใหม่ครับคนเชียงใหม่เองหรือว่านักท่องเที่ยวเองก็มีตัวเลือกในการเดินทางมากขึ้นนะฮะโดยการเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันต่างชาตินะฮะเหมือนในกรุงเทพนะครับทีนี้ก็เลยมีผู้ขับรถตุ๊กๆหรือว่ารถแดงในเชียงใหม่เนี่ยมาโพสต์นะครับโอดครวญเลยนะครับบอกว่าตุ๊กๆรถแดงเชียงใหม่ตอนนี้ใกล้ถึงทางตันพอหมดฤดูการท่องเที่ยวแทบจะขายรถ รายที่เช่าก็ต้องคืนรถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทางครอบครัว ตกงานส่วนใหญ่จะเป็นคนวัยเกษียณ สาเหตุหลักก็คือแกร็บต่างชาติเกลื่อนเมือง ซึ่งตอนนี้เยอะมากในเมืองเชียงใหม่ เทียบกับสมัยก่อนที่ยังไม่มีแกร็บเข้ามาตุ๊กๆรถแดงพอจะลืมตาอ้าปากได้บ้าง แต่ตอนนี้หน้ามือเป็นหลังมือถึงทางตันไปต่อไม่ได้ อนาคตคงเหลือแต่ภาพถ่ายและอนุสรณ์ตั้งโชว์หน้าร้านอาหาร อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยครับ อยากวิงวอนหลายฝ่ายให้ช่วยกันกู้ชื่อเสียงตุ๊กๆรถแดงของบ้านเรา
กลับคืนมาดังเดิมจะดีมาก
ก่อนที่มันจะสายไปครับ งานนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแชร์นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์อ่านดูแล้วเนี่ยเหมือนเสียงจะเป็นเอกฉันท์นะฮะบอกว่าสมควรแล้วแหละทำตัวเองทั้งนั้นนะครับ แล้วก็เข้ามาแชร์ประสบการณ์ในการใช้รถตุ๊กๆหรือว่ารถแดงเชียงใหม่กันเยอะเลยนะครับ แล้วประสบการณ์ของคุณกับรถแดงหรือว่าตุ๊กๆที่เชียงใหม่เป็นยังไงบ้างครับไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ